ก็แคมเปญนี้ของ Minere นะคะ Crush on You นะคะ ปิดขวดเพื่อบอกรักโลก รู้สึกว่าเป็นแคมเปญที่ดีมาก
อ่า
ๆ เพราะว่าเรามาส่งต่อความรู้ให้ทุกคนรู้ว่าจริง ๆ single use plastic เป็นอะไรที่ไม่ดีสำหรับสิ่งแวดล้อมมาก ๆแล้วเพียงแค่เราดื่มน้ำ
อืม
Minere นะคะ หรือว่าขวดพลาสติกที่เป็น PET เราสามารถบิด แล้วก็นำไปที่ 7-Eleven นะคะ เขาจะมีแบบถังให้เราหย่อน
แบบด้วย
แล้วพลาสติกอันนี้ ขวดพลาสติกอันนี้จะโดนรีไซเคิลได้แบบไม่รู้จบชีวิตของเขาในการเป็นขวดพลาสติกไม่รู้จบเลยค่ะเขาสามารถโดนรีไซเคิลได้หลายรอบหลายรอบหลายรอบ
เออ
ก็อยากรณรงค์ให้ทุกคนช่วยๆกันนะคะ ดื่มน้ำเสร็จ ปิดขวด แล้วก็เอาไปรีไซเคิล
อ่าก็คือใช้แบบว่าเขาเรียกว่าขยะให้เป็นประโยชน์ได้ด้วยแล้วก็มารีไซเคิลใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วแคมเปญในครั้งนี้น่ารักมากๆ Crush on You ปิดปิดเพื่อบอกรักในแบบของเราได้สามารถสแกนขวดของ
อ่า
Minere นะคะ แล้วก็สามารถเอาขึ้นบิลบอร์ดได้เลย
โอ
คุณอยากจะ
้
เออ
บอกรักแฟน อยากจะบอกรักคนในครอบครัวก็ทำได้ค่ะเป็นแบบ
แคมเปญนี้มาในวันวาเลนไทน์เลย
ค่ะ
แคมเปญนี้มาในวัน
มาวัน
ใช่ค่ะ
วาเลนไทน์เลย
วาเลนไทน์
เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะ แบบเฮ้ยเธอขับรถไปตรงนี้นะ แล้วก็มองขึ้นไปบนบิลบอร์ดจะเห็นเราบอกรักเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งใหญ่ดีค่ะ
เออ แล้วเวลาลิซ่าเวลา ญาญ่าบิดปุ๊บแล้วญาญ่า
บอกรักใครคะ
บอกรักใครคะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ตอนที่เราปิดขวดเราก็บอกรักโลกก่อนเลยค่ะเพราะเรากำลังจะ
อ่า
แล้วอย่างที่สอง
รีไซเคิลพลาสติกค่ะ แล้วอย่าง
อ่า
ที่สอง
ที่สองบอกรักตัวเองเพราะการดื่มน้ำคือ
เอ้ย
สิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำให้กับความสวยของ
อ่า
โอ้
ร่างกายเรา
นี่เป็นการดูแลตัวเอง
แล้วพี่แบร์ อยู่อันดับที่ไหน
อันนั้นไม่ต้องบิดขวดค่ะ
เออ
อ่า
บอกทุกวันอยู่แล้วเหรอคะ
แค่บอกทุกวัน
ใช่ค่ะ อันนั้นแค่พูดเฉยๆได้
โอ
เออ อะไรวันนี้วันวาเลนไทน์เขาทำง
้
ทุกคนคาดหวังแล้วเนี่ยรอดูรูปแล้ว
าน เออ
ว่าปีนี้มันจะอลังการแค่ไหน
อุ้ยไม่อยากทำให้ผิดหวังจังเลยแต่ว่า
โอ้ย
<laughs>
ย่าทำงานเสร็จแต่ว่าพี่แบร์ถ่ายละครค่ะ
อ๋
อ๋
เลิกกี่โมงยัง
อ
อ
ไม่รู้
ไม่รู้
จะมีเซอร์ไพรส์ไหมพี่ย่าหลังแบบพี่แบร์เลิกกองแล้วแบบ
ถ่ายงานเสร็จ
ไปไหนไปกินข้าวอะไรนิดหน่อย
ไม่ ได้กดดันค่ะ เพราะว่า พี่แบร์ถ่ายละครย้อนยุคเราอยุธยาแล้วมันร้อนมากๆ
อ่า อ๋อ
ก็ like no pressure ค่ะแบบ
เออ อ่า
ไม่ต้องทำอะไรก็ได้
เออแต่ย่าก็คือพอเสร็จงานนี้แล้วคือจบว่างแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปหาพี่แบร์
ย่าก็ไปหาที่อยุธยา
no
เออ ทำไมอะลูก
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
อ๋อ
อ๋อคือโตแล้วเนอะมันก็แบบทำงานก่อนเนอะ
เอาจริงๆนะคะ ไม่รู้ด้วยซ้ำอะ <laughs> ว่ามันคือ
เออ
เดือนนี้แล้วแบบว่า
อ่าทำงานไม่
มันผ่านไปไวมาก
ลืมวันเวลาอย่างนี้เหรอ
คือเดือน January อะรู้สึกว่านานมากเลยค่ะ
เออเออ ใช่ใช่
แต่ว่ามาเดือนที่สองแล้วก็รู้สึกว่า
เออ
วันที่ 14แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แต่เหมือนพี่เบย์เขาบอกว่า
ไม่ทันเตรียมอะไรเลยแบบไม่ทันเตรียมอะไรเลยไม่ได้ซื้อดอกไม้ไม่ได้ซื้อเค้กไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เออ
เราเอง
ค่ะ
แต่มัน
ใช่ไหมที่ไม่ได้เตรียม
ใช่หนูไม่เตรียมอะไรให้เขาเลยค่ะ
แต่พี่เบย์เขาบอกว่าเป็นโจทย์ยากสำหรับเขามากเลยนะในปีนี้เนี่ย
เออ
หรอคะ
เออเป็นโจทย์ยากมากเลยที่จะเซอร์ไพรส์เราจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย
โอ้เซอร์ไพรส์ไม่ได้หรอก
เพราะว่าเรารู้ทันหมด
เรารู้
รู้หมด เพราะว่า เอาทำงานให้เสร็จก่อน
อ๋อ
อ่าแต่มันเป็นวาเลนไทน์ปีแรกหลังขอแต่งงานเลยนะพี่ย่า
Oh yeah
โอ้ย
แต่ก็ไม่
ไม่ pressure ไม่ pressure เออ
yeah ไม่ pressure ค่ะเพราะว่า
เออเออเออ
จริงๆก็
รักกันทุกวันอยู่แล้ว
ทำงานไปก่อน
หรือว่า
เพราะ
เออ
ทุกวันหรือ
ว่ายังไงก็ต้องไป
ว่าทุกวันมันเป็นวันวาเลนไทน์สำหรับเราเหรอ
ถ้าจะพูดอย่างนี้ก็โกหกเพราะว่า
โอ้
เออ
ทุกวันเป็นวันวาเลนไทน์ไม่ได้หรอก
เออ
เราก็แค่เป็นมนุษย์บางวันเราก็ตีกัน
เออ
โอ้
ค่ะ
<laughs> มันเป็นปกติ
อ่ะงั้นความจริง
มันเป็นปกติค่ะ
ปกติลิ้นกับฟัน
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออแต่ช่วงนี้ไม่ตีช่วงนี้รักโอเค
ช่วงนี้เราต้องเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะ
โอ
เออ
เพราะว่า
้
งานหนัก
พี่แบร์ทำงานเยอะมาก
ใช่ใช่
ปกติย่าจะแบบโปรเจกต์เยอะมากๆแล้วพี่แบร์ก็จะต้องแบบสู้ๆนะ
เออเออ
แต่อันนี้กลับสลับกันค่ะอันนี้พี่แบร์ยุ่งกว่าย่า
อ่า
เขาส่ง
เยอะเลย
แต่ว่าเรา
สัญญาณอะไรอย่างแบบส่งข้อความอะไรมาตอนเช้าหรือว่าดอกไม้อะไรมาหรือยังมาล่วงหน้า
อืม
ก็พูดแล้วว่า
หรือยัง
Happy Valentine's Day
แค่นั้นเลย
อ่
เออ
ใช่
า
แต่คู่เราเป็นคู่รักต้นแบบเลยนะที่ติดโผว่าเป็นคู่รักต้นแบบในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มันเป็นวันที่น่ารักค่ะ
อืม
ใช่ เราก็พยายามหากิจกรรมที่แบบเราชอบทำกันอยู่แล้ว
เออ
สุดท้ายแล้วทุกปีมันก็มักจะเป็นเหมือนแบบตั้งโต๊ะให้เหมือนปิกนิก
อ่า
like อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงบ้างที่คนแบบยกให้เราเป็นคู่รักตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกยังไงอะ
ก็ดีใจค่ะยินดีค่ะ ก็เอิ่ม จริงๆอ่ะ ทักษะในการเลือกกิจกรรมวันวาเลนไทน์แค่เลือกสิ่งที่เราทำด้วยกันแล้วเรามีความสุขค่ะ
อ่
ค่ะเออ
พี่
า
แต่พี่ญาญ่ามองว่าคู่ย่ามีอะไรที่เป็นแบบตัวอย่างให้คู่อื่นได้บ้าง
ย่าเรา
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะอย่างเช่นความ
ไม่รู้
ใส่ใจ
สม่ำเสมอความ
อ๋
เออ
ใส่ใจความเข้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก
อ ย่าว่าอย่างหนึ่งที่พิเศษมากๆสำหรับย่ากับณเดชน์คือ เรานอกจากว่าเราเป็นคู่กันแล้ว เรายังเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด
เออ
เออ
เราเป็นทุกอย่างที่ความสัมพันธ์ของมนุษย์สองคนควรจะต้องเป็น
อ่า
เออ
ไม่ได้แค่เป็นแฟนกันเฉยๆแต่เป็นเพื่อนกันด้วย
เออ
ก็คือถ้ามีอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรที่แบบผิด เราก็จะบอกกัน
อ่
อ่า
เราก็จะห้ามโกรธกันด้วยเพราะว่า
า
I'm still your friend too อะไรอย่างเงี้ย
มี
พี่ย่ารู้สึกยังไง
กฎสองคนยังไงบ้างแบบว่าไม่กดกันเกินเพราะ
ข้อตกลง
เราเขาตก
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยมีข้อตกลงอะไรแบบนั้นค่ะ
อ่า
อ่า
ขอให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
เออ
แล้วก็แบบแค่แบบใช้พื้นฐานของความแบบ respect กันเท่านั้นเลย
ก็คือไม่ได้มีแบบว่าห้ามโกรธข้ามวัน
พี่ย่า
อ่า
หรือโกรธกันปุ๊บต้อง
เออไม่เป็นไรถ้าจะไปโกรธถ้าโกรธเป็นอาทิตย์ก็โกรธไปเถอะ
โอ้โห
ถ้ามันมีเหตุผลเราก็ต้องยอมรับให้ได้ค่ะ
เออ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 
เออพี่ยาแล้วอย่างคู่เราจริงๆแล้วเวลาเรางอนกันหรือทะเลาะกันมันหายไปเองด้วยความโตและเข้าใจกันอย่างเงี้ยลูก
ไม่ค่ะ no
เนาะ
ดูต้องคุย
no no ย่าเชื่อว่าไม่มีใครสามารถที่จะแบบ
หายเอง
โกโอ้นี่เป็น like topic Valentine's ที่
เออ
เออ
เหมือนกันนะ แต่ไม่มีทางที่คนเราจะหายงอนได้ทันทีค่ะโดยที่ไม่คุยกัน
เออ เออ
อ่า
มันหายไปไม่ได้หรอก มันจะอยู่ในใจอยู่ข้างหลังแบบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคุยกันให้
เออ
เออ
รู้เรื่องค่ะ
อ่ะ
อุ้ยกูรูยาย่าเลิศอ่ะ
คู่นี้เขาหวานแล้วมันขึ้น
เออ
อ่า
มาในไอจีพอดี
อันนี้น่ารัก
เออ
แล้วเรายังไง
คุยไปเรียบร้อยแล้วเขาหายแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เปิดขึ้นมาพอดี
พี่ย่ารู้สึกยังไงว่าหลายๆคนในประเทศไทยจ้องมองคู่เราแล้วพร้อมจะมีความสุขไปกับเราด้วย
ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ก็เอาจริง ๆนะคะ like ถ้าใครอยู่ข้าง like มองเดินผ่านกันแล้วต้องการแบบ Love advice พวกเรายินดีค่ะ Come on over คุยกันได้
อ๋อเขาให้คำเป็นที่ปรึกษาเลยเป็นศิรานีได้เลย
เออ
ย่าว่าทำได้
เออ
อ่า
ก็
มีเคยมีไหมเคยมีไหม
เคยมีคนมาปรึกษา
เรื่อยๆบ่อยมาก
หรอ
เออ
ใช่ใช่
ในวงการหรือว่าคนทั่วไปเลยพี่ย่า
ส่วนใหญ่เรื่องอะไรส่วนใหญ่
คนก็เพื่อนๆคนในวงการด้วย
อ๋อ
ส่วนใหญ่เรื่องอะไรที่เขามาขอคำปรึกษาเรา
หลาย ว่าแบบทำไมถึงได้เยียว
<laughs> เรียว
ยืนยาว
ทำไมถึงได้ยืนยาว
ยืนยาว เออ
เออ
เอ่อ มีหลายขั้นตอนมากเลย
เออ
แล้วแต่ moment
สำหรับย่า ย่ารู้สึกว่าเราต้องถึงแม้ว่าจะคบกันเกิน7 ปี10 ปี whatever เรายังต้องจีบกันทุกวัน
ค่ะ
โอ
อ๋อ
อ่าเป็นการเติมความ
้นี่เคล็ดลับของเราเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
หวาน
มันต้องเราไม่สามารถมองคนคนนั้นเป็นของตายได้ เราต้องเติม
โอ้
เออ
ตลอดเวลาไม่งั้นจะไม่
แล้วพี่แปรให้ความรู้สึกว่าเขาจีบเราทุกวันไหมในความรู้สึกเรา
ก็ เรามีนิสัยคล้ายกันมากๆค่ะอือหือก็เลยแบบ
ค่ะ
เรา
ก็แสดงว่าย่าก็จีบเขาทุกวัน
ก็ ดุบ้าง
เออ
เอ่อ
มีหลากหลาย feeling
<laughs> หลากหลาย feeling เอ
หลากหลาย feeling
อ
อืมพี่ย่ามีเตาะไหมมีเตาะพี่แบร์ไหม
จีบ จีบบ้างดุบ้าง
ตอบแปลว่าอะไร
แบบ
เตาะแบบ
อ่ะ
หยอดหยอดหยอด
flirt เขาว่าเออ
อ๋อ
เขา
โอเคโอเค
หยอดหยอดเขาอะ
เออ
น่าจะมี
ต้องมี
มีอยู่แล้วค่ะ
เออ
เพราะว่า เราต้องจำเสมอว่าช่วงไหนที่เป็นช่วงที่เรามีความสุขที่สุด เราก็ต้อง recreate moment นั้นให้คนของเรามีความสุขแบบนั้นตลอดไปจนวันตาย
โอ้
นี่โอ้ย
ย กูรู้สุดๆวันเนี้ย
อ่ะ
I know this is like
ถึงว่า เราเป็นเจ้าแม่ที่ปรึกษาของเพื่อนๆ
wow
เออ
แสดงว่าญาญ่านี่คือปักหลักเป็นแบบเขาเรียก
ทำหนังสือไหมลูก
เออ
ทำหนังสือ
หนู
เป็นตัวแม่ของกลุ่มไหมเราเป็นตัวแม่ของกลุ่มไหมเวลาเรื่องความรักเพื่อนๆมาปรึกษา
ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ค่ะย่า ไม่ค่ะ จะมีหัวหน้าของกลุ่มที่ดีกว่าย่าอีกบอก
คือ
คือใครคือใคร
อ๋อ
ไม่ใช่คนใน
อ๋อ
นอก
วงการ
อ๋อ
วงการ
อ๋อไม่ใช่
วงการเอออ่ะล่าสุดเห็นไป birthday แม่แก้วมาด้วย
ค่ะ
เออ
ก็ จริงๆวันนั้นย่าทำงานค่ะ แล้วก็แบบไปแจมตอนที่แบบเป่าเค้ก
อ่าอ่ามีอะไรขวัญอะไรพิเศษให้แม่แก้วไหมคะ
ของขวัญอะไร ร่วมกับพี่แบร์
หรืออวยพรอะไรให้แม่บ้าง
อวยพรเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ทุกปีเลยสุขภาพให้มีความสุขเออ
ใช่ ย่าว่าสำหรับแบบคนที่มีอายุแล้วแบบอวยพรเรื่องสุขภาพเป็นแบบสิ่งที่ดีที่สุด
อ่า
เออก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งใช่ไหมที่พี่ย่าจะต้องแบบว่ามีเวลาเท่าไหร่ก็คือจะต้องแบบไปแจมไปร่วมด้วย
ค่ะ ก็ อยากไปเจออยู่อะค่ะ
เอองั้นหนังละฮะพี่ย่าถ่ายเสร็จหรือยังฮะ
จบแล้วสิ
ค่ะ
หนังเราปิดกล้องไปยัง Home Sweet Home
อ๋อปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ
ผมสวิตช์โฮมลูก
เรียบร้ อย
Home Sweet Home ปิดแบบตั้งแต่เดือน December แล้วค่ะ
อ่า
อ่าได้ดู
แล้วมีแผนเขาจะมีแผนโปรโมทยังไงเมื่อไหร่ไหม
ปีนี้ไหมฮะ
ไม่รู้เลยค่ะแต่น่าจะปีนี้ค่ะ
ต้องไปแบบฮอลลีวูดโปรโมทได้ไหมแบบไปเมืองนอกโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยของเรา
ไม่ไม่รู
ไม่รู้
อ่า
้
แผ่นยังไม่ออก
ยังไม่รู้เลย
โหดไหมพี่ย่าได้ถ่ายทำไปแล้วโหดไหมคะ
สนุกมากเลย
เออ
แบบสนุกมากๆแบบ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆมากๆมากๆอย่างหนึ่งเลยค่ะ
เออมันมี new experience อะไรกับเราบ้างกับการทำงานกับระดับโลกอะไรเงี้ย
ย่าว่าเหมือนแบบด้วยเวลาของเขามันจำกัดมากๆ แล้วทุกคนบินมาจากที่นู่นมาที่นี่ ก็เลยแบบทุกวินาทีมันมีค่ามากๆ
เออ
เราก็เลยรู้สึกว่า อ๋อแบบความตั้งใจ 130%มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีค่ะ เป็นแบบมาตรฐานที่เราพยายามจะแบบทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในทุกๆชิ้นงานต่อไปนี้อะ
แล้วปีนี้พี่ย่าจะมี big surprise อะไรอีกไหมฮะโปรเจกต์ เรามีไหมมีโปรเจกต์ big surprise ไหม
ปีนี้เหมือนจะเป็นปีแห่งการเดินสายโปรโมท
อ่
อ๋
ทุกอย่างค่ะ
า
งาน
อ
เพราะว่า
ทำงานไว้
มีหลายอย่างที่ออกปีนี้ค่ะ
เออ
เออ
อันต่อไปก็จะมีละครมีนาค่ะ แล้วก็หนัง
อ่า
The Interest in April ค่ะ
โอ
อ๋อยาวๆเลยอ่าโอเค
้
พี่ย่าค่ะเดี๋ยวขออีกเรื่องแม่ชมชมพู่เพิ่งชมว่าแบบพี่ย่ามีความเป็นแม่สูง
อ่าฮะ
เป็นแม่สูงมาก
มากแบบเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ย
จากที่เห็น moment กับน้องเกล
เหมาะแก่การเลี้ยงเด็กยังไงเราอ่ะ
เป็นอะไรที่แอบเป็น
ภูมิใจไหม
unexpected ค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกว่าย่ายังไม่ค่อยโตด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเค
เออ เออ
แต่เด็กชอบเล่นกับย่านะคะ
ใช่
เออ
เข้าข้างตัวเองมาก
เรามีเทคนิคอะไรไหมตอนเลี้ยงน้องๆอ่ะ
ดึงดูดใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าย่าก็สนุกด้วยค่ะ
เออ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 
ก็เลยแบบ
เหมือนพยายามทำตัวให้
น่าจะ
หรือว่า
เป็นวัยเดียวกับเขา
เออ
เรามีความเป็นเด็กเยอะทำเด็กเลยไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปวัยเดียวกันอะไรเงี้ย
มีความสนิท
เจรจาเก่งค่ะ
อ่
อ่า
อ๋อ
า
เอาเราชอบคุยเราก็คุยแข่งกับน้องๆไปเลย
ใช่
ค่ะ
เหมือนพี่ชมบอกว่าเหมือนดูรูปแล้วเขาก็ยังจำ
<laughs>
เออแต่ย่าเป็นคนที่เข้ากับเด็กได้ดี
ชื่อได้ว่าพี่ย่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะแบบ
เออ
ดีใจมากเลย
เออ
จินตนาการไหมตอนที่เรา
เออถ้าเกิดว่าเรามีเป็นลูก
ถ้าเป็นลูกเราอย่างเงี้ย
เออ
ของเราอะไรเงี้ย
ก็ หวังว่าย่าจะทำได้ดีเท่ากับแม่ชมค่ะ
โอ
เพราะว่าแบบ
้
น้องๆน่ารักมากแบบ they're so แบบ
เออ
manner ดีมากๆแบบรู้เรื่องแบบใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตทั้งๆที่เขาแบบตัวแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย
เออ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  เออ โอ
เห็นหลังจากวันนั้นมาก็ยังลง
้
story อยู่
ไม่หยุดนะ
ใช่ก็ดูทุกวันค่ะ
โอ้ <laughs> ก็คือเป็นแฟนคนหนึ่งของเกลของบ้านนั้นเลย
แน่นอนค่ะ
อืม
ตั้งนานแล้วด้วยนะคะ
เออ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 
อันนี้ก็ถือว่าซ้อมซ้อมไปก่อนนะพี่ย่าเนาะเราก็จะ
อ๋อซ้อมนะ
เลี้ยงเด็กๆแบบ ว่า
เออ
ก็ซ้อมไปก่อนแล้วกันค่ะ
ต้องเลี้ยงยังไง
ซ้อมไป
ไว้
เออ
ยาว
วันของตัวเอง
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
<laughs>
อืมนึกว่าจะเผลอ
แต่แม่ชมบอกว่า
อีกนานมากๆค่ะ
อีกนานโห
เออ แต่ถ้าวันหนึ่งพี่ย่ามีคือทุกคนจะคาดหวังว่าแบบพี่ย่าจะต้องแบบ
อืม
ต้องมีของตัวเองอย่างนี้เลยนะ
เออ
ๆเพราะว่าดีทั้งคู่
เออ
แม่ชมบอกว่าเชื้อ
ก็อยากมี
เชื้อดี
ดี
ค่ะ
เชื่อดีเชื่อดี
เชื้อดีหน้าตาน่ารัก
โอ
เอ
แน่นอน
หน้าตา
้
อ
น่ารักทั้งคู่
<laughs> สาธุ
เออ
ค่ะ
แล้ว
แล้ว
แต่
เดี๋ยววันนั้น
เราจะเป็นแล้วเราจะเป็นแม่
ยังค่ะยังขอเล่นกับลูกเพื่อนก่อน
เราจะเป็นแม่ที่คลั่งรักลูกเราแค่ไหน
ไม่รู้ว่ากลัวว่าตัวเองดุจังเลยอ่ะ
โอ้
เอาแสดงว่าย่ามี part ดุ
<laughs> ย่าใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตค่ะ
เออ
เออขอบคุณมาก
เออ อ่ะรอดูญาญ่านะคะ
<laughs> รอดูค่ะ รอดูค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ